อาตมาเข้ามา ก็ด้วยความไม่คาดหมาย ก็เพียงเข้ามาก็ว่าเออท่านพระอาจารย์สุดใจเป็นหมู่เพื่อนกัน ก็ในอยู่วัดป่าบ้านตาดกันในที่อยู่ร่วมกันในขณะนี้ก็มีแต่ท่านอาจารย์สุดใจองค์เดียวเราไม่นับหลวงปู่เชอรี่นะ ก็มีแต่พระอาจารย์สุดใจองค์เดียวที่เคยอยู่ร่วมกันนอกนั้นก็เป็นน้องนุ่งรุ่นใหม่ทั้งนั้นแหละ ก็มาด้วยความสนิทสนมกลมเกลียวกันก็มาเอาเมื่อได้ยินข่าวอย่างนี้เราก็เราก็คาดไม่ถึงเหมือนกันมันปุ๊บปั๊บก็เลยรีบเร่งมา พอรีบเร่งมาก็ มาก็หมู่เพื่อน ก็จะมาอุปโลกให้ขึ้นมารักษาการแทน ต่างต่างองค์ต่างท่านก็ไม่ได้มา อ้อนวอนขอร้องเป็นส่วนตัวก็มีเป็นส่วนรวมก็มี มาพูด มาทีแรกก็ปฏิเสธก็ว่าเราก็ภาระหน้าที่มากมายไก่กองแล้วเดี๋ยวนี้รับภาระหน้าที่ให้สังฆราชอีกหลายแห่งหลายอย่าง เดี๋ยวนี้พอมีอะไรสังฆราชท่านก็มักจะเรียกไปใช้ เนี่ยขณะนี้ที่งานของสังฆราชก็เป็นประธานซ่อมเจดีย์หลวงปู่ฟั่นอยู่ แล้วก็ท่านให้ไปเป็นประธานซ่อมเจดีย์พระธาตุเขาน้อยที่ราชบุรี แล้วก็จะเป็นประธานระดมทุนโรงพยาบาลราชบุรี ตอนนี้เมื่อสามปีก่อนก็ทุน ตึกเก้าชั้นของโรงพยาบาลราชบุรีเนี่ยนะสามชั้นสามชั้นแรกคือมันไม่มีเครื่องมือไม้เครื่องมืออะไรเลยมันมีแต่มีแต่ตึกว่างๆเก้าชั้น ตอนนี้จะทำสามชั้นแรกเนี่ยเป็นตึกผ่าตัดหัวใจเป็นเป็นตึกผ่าตัดกระดูกอ่าเป็นเป็นตึกผ่าตัดตา แต่ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือก็หลั่งไหลผ่านไปหาสังฆราชเพราะสังฆราชเป็นชาวราชบุรี ทางผู้ว่าทางสสจทางผู้อำนวยการ สังฆราชก็เรียกอาตมาเข้าไว้พบแล้วก็ให้อาตมาไปรับ ภาระอันนั้น ก็ระดมทุนอยู่ในปีปีเศษๆก็ได้มาเก้าสิบล้านกว่าก็ทำให้เรียบร้อย จากนั้นมาก็รับมาอะไรต่ออะไรมาแล้วภาระในวัดของอาตมาในขณะนี้เนี่ย ก็กำลัง ลบมาลุมมาตุ้ม ขณะนี้ก็กำลังทำพิพิธภัณฑ์ ศาลาปฏิบัติธรรมคุณแม่ลันจวนอิระคำแผงอยู่ แล้วก็กำลังทำฝายน้ำล้นอยู่ในวัด แล้วก็กำลังทำกุฏิส่วนกำแพงถนนรอบวัดเนี่ยทำเพิ่งทำเสร็จไปเมื่อต้นปีนี้ เนี่ยมันก็มาลุมมาตุ้มแล้วก็ต้องเที่ยวดูเที่ยวไป แล้วก็มารับอันนี้อีก แต่ ก็เห็นว่าเป็นวัดของครูบาอาจารย์ เมื่อหมู่เพื่อนหมู่คณะ ให้ความยกย่องให้ความเคารพยอมรับ ในอาตมา ยกอาตมาขึ้นมา รักษาการแทนอย่างนี้ เมื่อเมื่อเห็นว่ามันเป็นคุณเป็นประโยชน์ ต่อส่วนรวม ต่อวัดวาเป็นการบูชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็เมื่อมีความจำเป็นแล้วก็ยินดีที่จะรับ แต่เมื่อมารับแล้ว งานทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่ได้สำเร็จได้ด้วยคนคนเดียวนะคนคนเดียวจะมีความสามารถขนาดไหนก็ตาม ถ้าไม่มีมือไม่มีเท้าไม่มีใครสนับสนุนด้วยเลย ความสำเร็จเกิดขึ้นมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นในวัดป่าบ้านตาดตอนนี้เราต้องยอมรับเลยว่า ไม่ว่าจะคนก็เยอะงานก็เยอะภาระหน้าที่ก็เยอะอะไรอะไรก็เยอะ มันเยอะไปทุกอย่าง เพราะในความมากความเยอะอันนี้แหละมันต้องอาศัยความพร้อมเพรียงกันโดยเฉพาะชาวบ้านบ้านตาด ชาวบ้านตาดเนี่ยต้องต้องเป็นเป็นหลัก เพราะว่าใครๆเข้ามาก็ใช้ชื่อวัดชื่อชื่อบ้านตาดบ้านตาดบ้านตาด ถ้ามันเสียหายมันเสียหายมันก็เสียหายบ้านตาดนี่แหละ เขาจะบ้วนน้ำลายใส่ก็บ้วนน้ำลายใส่บ้านตาดนี่แหละเขาจะยิ้มใส่ก็ยิ้มใส่บ้านตาดเขาจะยกย่องยกย่องบ้านตาด เพราะนั้นบ้านตาดเนี่ยอย่างงอมืองอเท้าต้องเป็นผู้รับผิดชอบเริ่มต้นเลย เหมือนกับบ้านเรา ใครๆเข้ามามาบ้านเรา เราต้องพร้อมที่จะต้อนรับขับสู้ แขกเดือนที่จะเข้ามา เพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ย ขอร้องอันหนึ่งความสามัคคีสำคัญที่สุดเลย ความสามัคคีอย่ามีเขามีเราอย่ามีพวกเขาพวกเรา ให้มีแต่ ลูกศิษย์วัดป่าบ้านตาด ให้มีแต่ลูกหลานหลวงตาเท่านั้นแหละ อย่าแยกกลุ่มกกลุ่มขอกลุ่มนู้นกลุ่มนี้เหมือนกับวัดมีคณะเหนือคณะใต้แต่มาว่ามันไม่ถูกต้อง มีแต่คณะคณะเดียวเท่านั้นแหละ เพราะนั้นความสามัคคีจะเกิดขึ้นมาได้เมื่อเช้าก็พูดแล้วว่ามันเกิดขึ้นมาได้ความด้วยความมีน้ำจิตน้ำใจ ไอ้ความมีน้ำจิตน้ำใจปรารถนาดีต่อกันแต่น้ำจิตน้ำใจมันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ แต่มันสัมผัสได้ด้วยการเจือจานเผื่อแผ่เอื้อเฟื้อสงเคราะห์เจือจานช่วยเหลือเอื้อเฟื้อต่อกัน แนะนำกันแนะนำกันด้วยความปรารถนาดีกับต่อกันแนะนำด้วยความด้วยความเมตตาต่อกันผู้น้อยให้เคารพผู้ใหญ่ให้เชื่อฟังผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ให้มีความเมตตาเอื้อเฟื้อต่อผู้น้อย ถ้าสม่ำเสมออย่างนี้แล้วจะอยู่กันมากมายไก่กองขนาดไหนก็ตาม สามัคคีอบอุ่นสวยงาม พอคนทางอื่นเข้ามาเห็นโอ้โหคณะบ้านตาดนี้เข้ามาเนี่ยโอ้เข้ามาปุ๊บร่มเย็นเข้ามาแล้วสัมผัสกับความอบอุ่นความร่มเย็นใครๆเข้ามาเขาก็ติดใจติดใจติดใจ แต่ถ้าพวกเราเข้ามาเนี่ยใครเข้ามาสัมผัสก็สัมผัสแต่ความร้อนความร้อนความร้อนใครอยากจะเข้ามา เรายกตัวอย่างง่ายๆลองดูสิเพียงแค่ในบ้านเราเอาในบ้านเราจะเป็นบ้าน ดิบดีบ้านใหญ่โตบ้านเศรษฐีขนาดไหนก็ตามใครเข้ามามีแต่กระโชกโฮกห้ามีแต่ทะเลาะกันอยู่ในบ้านใครอยากจะเข้ามาในบ้านเรา ไม่มีหรอกเขาอยากจะห่างหนีห่างอย่างรวดเร็วเดี๋ยวไป เออเพราะนั้น ให้ใครอยากเข้ามาสัมผัสต้องให้เข้ามาสัมผัสกับความร่มเย็นความเบิกบานความอบอุ่น นั่นแหละมันจึงมันมันจึงเป็นที่ประทับใจของคนทั่วไปแล้วก็จะเป็นยักษ์การยกย่องเชิดชู หน้าตาขององค์หลวงตาด้วยองค์หลวงตาท่านไม่ได้ไม่ไม่ได้ปรารถนาหน้าตาแล้ว แต่เป็นการบูชาคุณของท่าน เป็นการยก วัดป่าบ้านตาดของเรา อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วมีภาระหน้าที่งานการอะไรที่พวกเราพอจะหยิบได้พอจะช่วยเหลือได้ให้พากันช่วยเหลือ เหมือนกับบ้านเหมือนกับเป็นของของเราเราต้องทำความรู้สึกว่าเหมือนเป็นของของเราเราเป็นเราเป็นเจ้าของแล้วก็ไม่ว่าไทยทางอื่นก็ตามเด้อ ไทยทางอื่นเมื่อเข้ามาเข้ามาในนี้แล้วก็เหมือนกับเป็นลูกเป็นหลานขององค์หลวงตาเราต้องช่วยกันพร้อมเพรียงสามัคคีกันจับไม้จับมือกัน ก็เหมือนที่องค์หลวงตาท่านพูดกับท่านพระอาจารย์สุใจนั่น มือของอาจารย์กับลูกศิษย์จับต้องกันกันจับกันใช้แทนกันได้ทั้งนั้นแหละเราต้องเป็นอย่างนั้นแล้วถ้าพวกเรารักษาความสามัคคีไว้ได้ไม่ถือเขาถือเรามีอะไรผิดพลาดก็เป็นของธรรมดาว่าปุถุชนก็ต้องมีความผิดพลาดบ้างเราก็ไม่ให้มองผ่านไปให้อโหสิให้อภัยต่อกัน อะไรแล้วก็ผู้ที่ผิดก็ยอมรับผิดและรีบแก้ไขแล้วก็ระมัดระวังอย่าผิดซ้ำสองซ้ำสามซ้ำสี่ เพราะผิดแล้วมันจะเป็นครู แก่เราถ้าผิดแล้วผิดอีกผิดอีกผิดอีกมันก็เหมือนว่าไม่ใส่ใจมันหยาบมันกระด้างเกินไปอันนั้นก็ไม่ถูกต้อง ผิดหนึ่งให้เป็นครูอย่าให้มีผิดสอง ผู้ถูกก็รู้จักให้อภัยแล้วก็ด้วยมีความเมตตาต่อผู้ผิดผู้ผิดก็รีบแก้ไข จะอบอุ่นที่สุดเลย แล้ววัดป่าบ้านตาดเนี่ยยังจะเป็นสถานที่ที่เป็นมงคลอย่างยิ่งต่อผู้ที่เข้ามาศึกษาเข้ามาประพฤติปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นนักบวชภิกษุสามเณรหรืออุบาสกอุบาสิกาจะเข้ามาเขาจะเข้ามาได้สัมผัสถึงความร่มเย็นความอบอุ่นอันนี้ก็ฝากไว้ทุกท่านทุกคนด้วยเด้อ ฝากไว้ทุกท่านทุกคน